เยอะจัดมา เรียบร้อยออกแน่นอน ผมลองให้ทุกตัว ตัวนี้แบตเล็ก ไม่ว่าแบตเล็กหรือแบตหนานะ แบตบางหรือแบตหนานะ จัดหนักได้ตลอดของโอซุกะ คือสไตล์เขาแบตจะไม่มีตัดจนตัวตายอ่ะ แบตไม่มีตัดจนตัวตายนะครับ แต่ถ้าแบตเหลือสองขีดแล้วถึงจะเริ่มตัดเนาะ แต่ถ้าเป็นสไตล์ของใจโปเนี่ย อัดไปแบบป๊าบพักหนึ่งนะป๊าบพักหนึ่ง แล้วเขารู้ว่า บี เอ็ม เอส ข้างในเขารู้ว่าเฮ้ยแบตเตอรี่เริ่มร้อนแล้วว่ะพอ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 เขาจะตัดโบ๊ะทันทีเลยนะ โอเคด้วยนะครับอ่ะคำถามถัดไปนะครับคำถามถัดไปนะ ออกนะจ๊ะออกนะจ๊ะ แต่ถ้าจะเอาชามคลัตช์มอเตอร์ไซค์นะ เอาใจปูตัวใหญ่นะครับ อันนี้มา เอ่อ รอบล้อให้ดู <laughs> เอาเรียกว่าใช้งานจริงให้กับมอเตอร์ไซค์สายมอเตอร์ไซค์สายซิ่งสายแว้นดูอ่ะนะครับ ตัวชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับทำไมมันสีดำและสีแดงครับ ตัวไหนใหม่กว่ากัน